สวัสดีครับ สวัสดีรอบเช้า เบิ่งผลงานป้าป๋าเพิ่นว่าอันนี้ไว้ให้ เพิ่นมาปั่นไว้ท่า ปั่นไว้ท่าเขาเจ้าหว่านข้าว มามื้อนี้ผมสิพามาเบิ่งวิธีการตั้งจอบหมุนหรือว่าโรตารี่ ถ้าพี่น้องบ่อยากให้มันเป็นรอย คือถ้าเราแล่นนี่ เราสิแล่นจากกลางแม่นบ่ วนขวา แต่นี่พ่อเลาแล่นวนซ้ายไว้ให้ คือถ้าแล่นวนซ้ายแล้วเราแล่นวนขวา ดินมันสิเนียน นี่แค่เลาแล่นวนรอบเดียวเดะนี่พี่น้อง ถ้าเลามาตีไว้ท่านี่ ให้เพิ่นหว่านข้าวนี่ แล้วแต่เลาสิตีลายใดก็ตี เฮ็ดจั่งใดบ่ให้โรตารี่เป็น ให้มันเป็นคูจั่งซี้นี่ บ่ให้มันเป็นคูจั่งซี้นี่ มาคลิปนี้ผมสิพามาเบิ่งวิธีการตั้ง ตั้งได้ทุกรุ่นครับ แต่ของผมมัน MU49 เนาะ ของพี่น้องคันน้อยก็ตั้งได้ คือก็ตัวเดียวกันนี่ล่ะครับพี่น้อง คือลักษณะโรตารี่นี่ คือ นี่เห็นบ่พี่น้อง ใบกบมันนี่ ฝาหลังมัน ใบกบมันสิอันนี้เพียงกันเลย ถ้าบ่อยากให้เป็นคู บ่อยากให้เป็นคู ส่วนมากถ้าเราแล่นวนขวานี่ มันสิเป็นคูฝั่งนี้ ให้ปรับแขนตัวนี้ขึ้น ปรับแขนตัวนี้ขึ้น ขึ้นเกือบสุดนะพี่น้อง ปรับแขนขึ้นเกือบสุดเลย ให้มัน บัดมันก็สิลงแต่ทางนี้หลาย ทางนี้เรา มันก็สิอยู่ซ้ายมือแม่นบ่พี่น้อง มันก็สิอยู่ซ้ายมือฝั่งนี้ เราแล่นวนขวา คือตรงกลางมันก็สิบ่เป็นรอย แล้วก็รอบต่อมา มันก็สิมากลบรอยโรตารี่ ให้ปรับแขนนี่ ปรับแขนนี่ขึ้นเลย ปรับแขนขึ้นเกือบสุดพู้นน่ะ ถ้าแม่นรถน้อยนี่ ผมว่ามันเหลือแค่ก้อยเดียวเท่านั้นล่ะ รถผมมันปรับส่ำนี้พี่น้อง แต่ส่วนมากถ้าเพิ่นปั่นไว้ให้รอบหนึ่ง ผมก็สิตั้งดราฟอยู่ประมาณเบอร์ 9 เพราะว่าแขนกลางผมบ่ได้คายลงหลาย ผมคายออกเพื่อว่า สิบ่ให้อันนี้มันบิดซื่อๆ ให้กากบาทมันบิดหลาย ถ้ามันบิดหลายมันก็ ลูกปืนกากบาทแตก เพราะว่าผมได้เปลี่ยนมารอบหนึ่งแล้ว คือแขนกลางผมก็คายประมาณส่ำนี้ เพราะว่าบ่ให้ ถ้าเราบ่คายเลยก็ได้ บ่คายแขนกลางเลยก็ได้ แต่ถามว่าถ้าบ่คายแขนกลางคือตรงข้อต่อกากบาทนี่ มันบิดหลาย เพราะว่า หัว PTO ตัวนี้มันสูง สูงกว่าฐานโรตารี่เรา โรตารี่เรามันต่ำ นี่ขนาดเบิ่งส่ำนี้ เราวางมันก็ยังบิด แต่ผมส่วนมากผมสิ ถ้าพ่อปั่นรอบแรกไว้ให้นี่ หรือบางทีผมให้น้องปั่นรอบแรกให้เพิ่นหว่านข้าวนี่ ตีพอส่ำหนึ่งตีให้ดินมันแตกซื่อๆพี่น้อง รอบสองเราก็แล่นเก็บรายละเอียดเอา เดี๋ยว พี่น้องก็ลองปรับตามเบิ่งเด้อ นี่ของผมเหลือส่ำนี้ล่ะ แขนขวาผมก็ยกขึ้น บานมันก็สิกบกันพอดี ฝั่งขวานะ เราแล่นวนขวาทางในมันก็สิบ่เป็นร่อง มันสิเป็นร่องแต่ฝั่งซ้าย เป็นร่องฝั่งซ้ายเราแล่นเก็บเอา เพราะว่าฝั่งซ้ายมันก็ ผลสุดท้ายมันต้องเข้าแจกันแท้ เข้าข้างกันแท้ รอบสุดท้าย รอบสุดท้ายฝั่งซ้ายนี่ ฝั่งที่มี อันนี้โซ่นี่ล่ะ ฝั่งนี้ มันสิเข้าข้างกันแท้พอดี มันก็สิบ่มีรอย นี่ผมปรับไว้แล้ว เดี๋ยว ผมสิไปปั่นเบิ่งว่า เดี๋ยวพี่น้องรอชมเบิ่งว่า มันสิเนียนส่ำใด เดี๋ยวผมสิไปปั่นให้เบิ่ง เดี๋ยวผมสิมาให้คำตอบกับพี่น้อง ว่ามันแม่นอีหลีหรือบ่แม่นอีหลี แต่มันก็เป็นเทคนิคของไผของมันล่ะครับพี่น้อง เราใช้รถแม่นบ่ล่ะ เราใช้รถเป็นเทคนิคของไผของมัน ค่อยปรับค่อยใส่เอา หม้องมันเข้ารถ หม้องมันลงลึกเราก็ดึงขึ้นแหน่นิดหน่อย อย่ามันอันนี้หลาย พยายามแนมหลังดู๋ๆ ขับรถ อย่าสิแนมแต่ทางหน้า แนมแต่ทางหน้านี่เป็นครู แต่ผมไปเห็นบางบ้านนี่ ปั่นจั่งซี้เขาก็เอาเดะ เมื่อวานผมไปเฮ็ดอยู่ทางโพนทรายนี่ ปั่นจั่งซี้เขาก็เอา ถ้าแม่นอยู่บ้านผมจั่งซี้ไปเก็บเงินบ่ได้เดะ เก็บเงินบ่ได้ ไปเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันครับว่า ตั้งแล้ว มันสิเป็นคือผมเว้าบ่ มันสิเรียบคือผมเว้าบ่ ไปครับ ครับมาเบิ่งกันว่ามันสิเนียนบ่เบิ่งผมตั้งดาบ ผมตั้งดาบ อยู่ประมาณเบอร์9เบอร์10แต่ตัวนี้มันก็สามารถถ้ามันติดหลายเราเอาขึ้นแหน่จักหน่อยตัวนี้ก็สิอยู่ประมาณ14 14 15ไปเบิ่งกันว่า มันเป็นคือผมเว้าบ่ ผมบ่ได้แตะหยังเลยครับเพราะว่ามือหนึ่งผมถือโทรศัพท์มือหนึ่งผมขับรถ เบิ่งกลับรอบนี้ มันสิเป็นคู่บ่ ผมก็ลงหาไว้คือเก่า ถ้าสำหรับคนใดที่อันนี้รถบ่มีดาบบ่มี control มันก็ ถ้ามันติดหนักแหน่เราก็ยกขึ้นแหน่ครับพี่น้องแต่รถผมมันมีดาบมี control นี่ผมตั้งดาบ control ดาบเลยพี่น้อง ตั้ง control ดาบ เดี๋ยว เราไปเบิ่งรอบสองกัน ครับคู่จั่งซี้เราก็ยกขึ้นแหน่จักหน่อยพี่น้องเห็นบ่ ยกแหน่จักหน่อย ยกขึ้นหลายค่อยดันขึ้นเทื่อละหน่อยครับ ถ้าบ่เป็นภูเลยก็เป็นไปบ่ได้ครับเพราะว่าพื้นนามันบ่ได้เสมอกัน บางหม้องมันก็เป็นหลุมเป็นบ่อแต่ก็คือให้มันเป็นภูน้อยที่สุดเก็บรายละเอียดมันเป็นภูน้อย control ดาบผมก็อยู่คือเก่าล่ะลงหางผมก็ลงคือเก่า ถ้าส่วนมากเนี่ยถ้าตั้งเราก็เอาตัวล็อกมาไว้นี่เลยก็ได้ถ้าอยากให้มันอยู่คงที่ ก็ได้ เอาเป็นคู่เลยตัวพ่อตีไว้เป็นคู่ไว้ มันก็จะเป็นห้อยแน่เพราะว่าล้อรถเรามันเหยียบ นี่ของผมอะเพราะว่าเรายกขึ้นสูงได้มื้อนั้น มันก็สิมีแน่ล่ะพี่น้องเพราะว่าพื้นนาบ่ได้เรียบเลย เป็นจั่งใดครับสองรอบ ปกตินี่มันก็ต้อง control ขึ้น control ลงนำแหน่หม้องมันติดหนักกับบ่หนัก มันเข้าน้อยเราก็ลง นี่ล่ะ ถ้าคลิปนี้เป็นสิ่งดีเป็นประโยชน์แก่พี่น้องก็ ช่วยกันกดไลค์กดติดตาม กดแชร์ให้ด้วย จะได้เป็นกำลังใจครับพี่น้องเราก็สิได้เฮ็ดคลิปต่อๆไปให้พี่น้องได้เบิ่งอีก นี่แนวมือหนึ่งผมถือโทรศัพท์ผมบ่ได้ขึ้น control ลง control เดี๋ยวผมตั้งดาบไปเลย บ่ได้ ดันขึ้นนิดเดียวก็บ่ได้ดันขึ้น นี่ตั้ง control ดาบเอาอย่างเดียวเลย บางทีรถเราแล่นในพื้นนามันพื้นนาบ่ได้เรียบเนาะมันก็กระโดดก็มีแหน่ เพราะว่าเราตั้ง control ถ้าเราใส่ control มือนี่คือมันก็สิ รู้จังหวะแหมพี่น้อง หม้องเข้าลึกหม้องเข้า ตื้นจั่งซี้ เราก็อันนี้ได้ สำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ เป็นไงพี่น้อง ใครอยากรู้วิธีปรับโรตารี่ ให้หน้าเนียนจั่งซี้ บ่มีรอยจั่งซี้ เนียนกริบเลยเด้อ เจ้าภาพบ่ว่าเลยจั่งซี้ เจ้าภาพไม่ว่าเลย ถ้าบ่เป็นครูนี่เจ้าภาพบ่ว่า แต่ถ้าเป็นครูเจ้าภาพว่า ว่ามึงปั่นหน้ารอบเดียวบ่เพิ่นสิว่าโลด ปั่นรอบเดียวผมก็เก็บรอยได้คือเก่า ปั่นสองผมก็เก็บได้คือเก่า มื้อนี้ผมสิพามาเบิ่งการตั้งโรตารี่หรือจอบหมุนล่ะพี่น้อง เฮ็ดจั่งใดให้ปั่นนาแบบเก็บรอยเก็บรายละเอียดให้ได้หลายที่สุด บ่ให้เป็นรอยจั่งซี้ เนียนกริบอย่างนี้เลย ไปดูกันครับ